สงฆ์ซึ่งเป็นบัญชีส่วนตัว เพราะว่าคำว่าโดยเนี่ยพระมาร์คเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดกฎกระทรวง แล้วก็มีการนำเงินจากบัญชีของบริหารคณะสงฆ์เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยสี่คนนะครับก็คือนายสรชาศาสนพานนท์นายประเสริฐศรีม่วงนายนิพนธ์แนวโอลีและนายชัยยุทธสิงห์กุลนะฮะปีแรกเนี่ยสองห้าห้าหกเนี่ยคนละ สามแสนสามหมื่นหกพัน ปีสองห้าเจ็ดเนี่ย สามแสนหกหมื่น ปีสองห้าแปดเนี่ย สี่ สี่แสนแปด ปีสองห้าเก้ามี ห้าแสน รวม หกล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะครับเงินเนี่ยเป็นเงินที่วัด แต่ที่น่าสังเกตคือเงินบริหารคณะสงฆ์เนี่ยพระมาร์คเป็นคนเบิกได้คนเดียวโดยพระคึกฤทธิ์ยินยอม ซึ่งถือว่าผิดกฎกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจึงได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษทั้งหมด มีแปดคนนะครับก็คือพระคึกฤทธิ์พระมาร์คพระชัยนรงค์ พุทธชาติสรชานายประเสริฐนายนิพนธ์นายชยุทธนะฮะให้ตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ย เงินเนี่ย เป็นยังไงถ้าหากว่าจริง เอาเงินไปจริงไม่มีที่มาที่ไปและผิดวัตถุประสงค์เนี่ยก็ให้ดำเนินการตามกฎหมาย นะฮะและกล่าวโทษเดี๋ยวเรื่องเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายกฎกระทรวงเดี๋ยวให้มหาหมีช่วยอธิบายฟังหน่อย
คือหลักในการใช้เงินวัดเนี่ยครับหลักใหญ่ใจความก็คือมีต้นต้นแบบเนี่ยมาจาก ในสครั้งพุทธกาลเลยก็ว่าได้ครับก็คือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ต้องการให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยจับเงินจับทองและยุ่งเกี่ยวผลประโยชน์จึงนำไปสู่การตั้งกัปปิยการกกัปปิยการกหลักการดังกล่าวก็คือหลักการตั้งไวยาวัจกร หรือคนที่เจ้าวาดไว้วางใจที่เป็นคฤหัสถ์ผู้ชาย นะครับหรือจะเป็นผู้หญิงก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไวยาวัจกรจะต้องเป็นผู้ชายทีนี้หลักการตั้งไวยาวัจกรเนี่ยก็ปรากฏในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับในมาตราสี่สิบห้าเนี่ยคือระบุชัดเจนเลยครับว่าเจ้าวาดและไวยาวัจกร ที่ได้รับแต่งตั้งเนี่ยคือเป็นเจ้าพนักงาน ตามความในกฎหมายอาญานำไปสู่การที่วัดใดวัดหนึ่งเนี่ย พอมีการตั้งเจ้าวาดโดยชอบด้วยกฎหมายของสงฆ์นะครับเจ้าวาดโดยชอบถ้าตั้งมาแล้วเนี่ย วัดเนี่ยจะต้องยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ผลประโยชน์ของวัดเนี่ยเขาเรียกว่าสาธารณสมบัติของวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือว่าผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินทองจะต้องผ่านคฤหัสถ์ผู้ชายที่เป็นไวยาวัจกร หรืออาจจะเป็นคณะกรรมการที่เป็นผู้หญิงร่วมด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความต้องมีไวยาวัจกรทีเนี้ยหลักดังกล่าวเนี่ยนะครับกฎหมายก็เลยให้มีการตั้งไวยาวัจกรโดยที่เจ้าวาดเป็นผู้มอบหมายเป็นผู้แต่งตั้งโดยมติของคณะสงฆ์ในวัดนะฮะในวัดเจ้าคณะอำเภอแต่งตั้งหลังจากตั้งมาแล้วเนี่ย การบริหารจัดการเงินที่เป็นตัวเงินของวัดเนี่ยนะครับที่ได้จากการจัดประโยชน์ของวัดเนี่ย กฎหมายเนี่ยโดยเฉพาะพรบสงฆ์นะครับให้ไปดูในมาตราสี่สิบมาตราสี่สิบเนี่ยนะครับก็คืออนุสองเขาบอกว่าสาธารณสมบัติของวัด หมายถึงว่าทรัพย์สมบัติของวัดใดวัดหนึ่งใช่ไหมครับเช่นวัดแห่งนี้นะครับการจัดการเนี่ยต้องไปดูในวรรคสามที่เขาระบุว่าการจัดการดูแลรักษาสาธารณสมบัติของวัดใดวัดหนึ่งเนี่ยให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงนำไปสู่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับเขาเรียกว่ากฎกระทรวงฉบับที่สอง ในสมัยนั้นเนี่ยครับมาตราหกเนี่ยของพรบสงฆ์เนี่ยให้อำนาจรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการในการออกกฎตัวนี้นะฮะพอออกมาปั๊บเนี่ยมาบังคับใช้กับมาตรา สี่สิบ ก็คือจัดการสาธารณสมบัติของวัดกฎกระทรวงปี สองพันสิบเอ็ด ฉบับที่สอง ออกตามความพรบสงฆ์มาตราหกกับมาตรา สี่สิบ อนุสองกับวรรคสามเนี่ยนำไปสู่การเขียนในข้อห้าเขียนไว้ชัดครับว่า ในการเปิดบัญชีวัดเนี่ยจะต้องเปิดในนามของวัดนะทั้งนี้ต้องเปิดในนามของวัดจะโดยเดยอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นครับจะเป็นบัญชีอะไรก็แล้วแต่ต้องโดยในนามของวัดเท่านั้นหรือเพื่อใช้จ่ายในกิจการของวัดเท่านั้นนะฮะ ในวรรคสองข้อห้าเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดว่า ส่วนการดูแลหรือจัดการ เงินที่ได้รับจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา ให้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้บริจาคไอ้ตรงนี้คือหลักการสำคัญของการใช้เงิน ทีนี้หลักการดังกล่าวเนี่ยนำไปสู่การที่มหาเถรสมาคมเนี่ยเขาออกมติต่างกรรมต่างวาระและล่าสุดปีหก หกแปดเนี่ยนะฮะมาตราสี่เก้าห้าถ้าจำไม่ผิดทับสองห้าหกแปด ก็ระบุชัดว่าในการเบิกจ่ายเงินวัดหรือเปิดบัญชีวัดจะต้องดำเนินการตามกฎกระทรวงและมติมสกฎกระทรวงที่ว่าก็คือกฎฉบับที่สองปีสองพันสิบเอ็ด หรือกฎล่าสุดก็คือปีหกสี่ในข้อเจ็ดก็คือว่าการเปิดบัญชีทุกชนิดของวัดเนี่ยนะ จะต้องเปิดในนามของวัดเท่านั้นจะโดยไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้ พอมีโดยปั๊บเนี่ยมันไปสอดรับกับคำพิพากษาของศาลฎีกา หลายคำพิพากษานะฮะ ท่านระบุชัดไว้เลยว่าการเปิดบัญชีวัดแล้วใส่ชื่อของของจำเลยจำเลยในคดีก็คือจำเลยพระที่ถูกฟ้องเนี่ยนะฮะหรือไวยาวัจกรที่ถูกฟ้องเนี่ยเข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์ตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดที่คำพิพากษานะฮะนั่นหมายความว่าการเปิดบัญชีของวัดใดก็แล้วแต่ถ้ามีคำว่าโดยเนี่ยท่านจะต้องพิสูจน์เจตนาให้ได้ว่าณช่วงเวลานั้นมีการตั้งไวยาวัจกรหรือมีการตั้งคณะกรรมการวัดหรือยังถ้ามีแล้วเนี่ยท่านจะปฏิเสธอย่างไรก็เป็นข้อต่อสู้นะครับส่วนประเด็นการใช้จ่ายเงินวัดที่ใส่ชื่อบุคคลธรรมดาแล้วนำไปสู่การเอาเงินวัดที่ผ่านการบริจาคเนี่ยไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ดังกล่าวเนี่ยนะ มันก็เป็นการเข้าข่ายในการที่จะเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเบียดบังทรัพย์หรือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่ผู้ช่วยเจ้าวาดหรือรองเจ้าวาดพระรูปนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อกฎหมายที่มัดแน่นนะขอบพระคุณมาก
กฎหมายกฎหมายที่มีที่ว่าเนี่ยมันมีความผิดยังไงบ้างครับโทษฐานจะต้องโดนยังไงบ้าง
ครับคือหลักคืออย่างนี้ครับผมเทียบให้เห็นอย่างนี้ก่อนว่า เอ่อเอากระบวนการของชาวบ้านก่อนนะของฝ่ายทางโลกเนี่ย หน่วยงานราชการเนี่ยเวลาเขาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย เดิมเนี่ยนะครับยังไม่มีพระราชบัญญัติบริหารพัสดุภาครัฐปีหกสิบนะฮะเขาเรียกว่าพรบจัดซื้อจัดจ้างยังไม่มีเขาใช้อะไรครับเขาใช้ระเบียบนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ในการบริหารงานพัสดุ นำไปสู่ระเบียบกรมบัญชีกลางในการจ่ายเงินในการ จัดซื้อจัดจ้างเดิมนะฮะ ทีนี้ระเบียบดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแค่ระเบียบนะที่ออกโดยอำนาจของรัฐมนตรี นำไปสู่การออกระเบียบของท้องถิ่นก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ออกโดยรัฐมนตรีมหาดไทยในปีสามห้าระเบียบดังกล่าวเขากำหนดวิธีการในการจ่ายเงินในการอนุมัติในการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างนำไปสู่การจ่ายเงินวัดฎีกาเบิกจ่ายให้กับเอกชน ถ้าทำผิดระเบียบมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าถ้าการผิดระเบียบดังกล่าวไม่มีเจตนาทุจริตหรือไม่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะถ้าคุณพิสูจน์ได้ก็เป็นการกระทำที่ผิดระเบียบต้องถูกสอบวินัยไม่ว่าจะร้ายแรงหรือตักเตือนภาคทัณฑ์หรือถูกร้องละเมิดตามพรบละเมิดปีสามเก้าแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้การจ่ายเงินที่ผิดระเบียบนำไปสู่การทุจริตก็คือเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์หรือเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่สิทธิ์จัดการดูแลทรัพย์แล้วนำทรัพย์นั้นไปเพื่อประโยชน์ตนหรือผู้อื่นเช่นเดียวกันครับ ในพรบสงฆ์เนี่ยเขาก็ออกกฎกระทรวงฉบับที่สองปีหนึ่งหนึ่งออกตามความพรบสงฆ์ในเรื่องการใช้จ่ายเงินวัดเช่นเดียวกับระเบียบพัสดุของฝ่ายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการที่ไม่เป็นไปตามกฎกระทรวงก็ดีไม่เป็นไปตามระเบียบมหาเถรสมาคมหรือมติมสในการจ่ายเงินวัดในการเปิดบัญชีใดๆก็แล้วแต่การผิดแค่ระเบียบขัดต่อมติและกฎมหาเถรสมาคมนำไปสู่การที่คุณจะต้องพิสูจน์เจตนาให้ได้ว่ามีเจตนาเช่นไรถ้าพิสูจน์ไม่ได้อาจจะเข้าข่ายเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์ตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดอันนี้เป็นแนวทางคำพิพากษาฎีกาตามคำดังมาแล้วครับผม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่มากล่าวในวันนี้นะครับ มีอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องเปิดบัญชี นะ แล้วก็ เบิกเงินจากบัญชี ผิดหรือไม่นะฮะกล่าวโทษเรื่องนี้ เรื่องที่สองใช้เงินผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีอีกประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับ เดี๋ยวประมาณสักน่าจะเป็นเดือนหน้า เราจะมากล่าวโทษเพิ่ม โดย สี่ห้าบัญชีที่ยังไม่ได้เปิดเผยนี่นะฮะ ว่ามีการนำเงินไปใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ ตอนนี้เรามีพยานหลักฐานกำลังเรียกเรียง คำกล่าวโทษอยู่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงิน ของสีกายุด้วยนะครับ คือวันที่แปดเนี่ย วันที่แปดธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสามนาฬิกานะฮะ ทราบข่าวว่าทาง อัยการที่ตลิ่งชันนะครับมีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะได้มีการเรียกพนักงานสอบสวนบกปปไปนะทางผมเนี่ยก็จะไปยื่นหนังสือ ร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่อัยการด้วยนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องคดีนอกราชอาณาจักรวันที่แปดเวลา สิบสามนาฬิกาเราจะไปยื่นนะฮะแล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยเราทราบมาว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีกระบวนการแทรกแซง นะครับจากบุคคลภายนอก อันนี้เรากำลังสืบสวนว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวค่อยดูว่าจริงหรือไม่นะครับเราก็เลยจะต้องไปยื่นหนังสือร้องเรียนเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ใครมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของพนักงานสอบสวนในเรื่องของอัยการครับ
ทนายครับหลักฐานที่เรานำมาวันนี้ครับมันเป็นหลักฐานที่บ่งชี้เลยไหมครับว่ามีพระคึกฤทธิ์แล้วก็พระมาร์คเนี่ยเป็นผู้เบิกแต่ไม่มีเอ่อวยาร่วมอยู่ด้วย
อ๋อแน่นอนครับมันมีเราได้ คำขอเปิดบัญชีนะแล้วก็ได้ statement นะฮะส่วนหลักฐานการเบิกน่าจะอยู่ที่พนักงานสอบสวน แล้วนะครับแต่ว่าเงินมันไหลจากบัญชีของวัดไปบัญชีของบุคคลธรรมดามันชัดเจน มันวันเวลาชัดเจนแล้วก็เลขบัญชีชัดเจนมันจะบอกเอาไว้ เราถึงค่อนข้างจะมีความมั่นใจนะถึงมากล่าวโทษดังนั้นตำรวจจะเดินไม่ได้ครับ
เฉพาะตัวที่เราพบเนี่ยเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ครับที่นำไปซื้อรถอะไรเงี้ย
เอ่อมันมีเอ่อ เจ็ดล้านสี่แสนหก กับสามล้านใช่ไหม ฮะอ่าสามล้านอ่าตอนนี้ก็สิบสิบสิบกว่าล้านสิบกว่าล้านครับ แล้วก็จะมีอีกยอดหนึ่งคือตอนนี้อันนี้เป็นเป็นยอดใหญ่ก็ประมาณเดือนมกรา พยานหลักฐานน่าจะพร้อมนะเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินไปผิดวัตถุประสงค์ตามกฎกระทรวงฉบับที่สิบเอ็ดข้อห้าใช่ไหมข้อห้าครับข้อห้าวรรคสอง อ่าข้อห้าวรรคสองครับ
นะ นะ
โอเคครับ
ครับ
ดีครับ
ในที่เรื่องโบนัสนี่รวมๆเท่าไหร่นะครับ
เอ่อ
สามมีสามล้านสี่แสน
เดี๋ยวนะเบอร์นัดใช่ไหม มีมีที่เดี๋ยวพี่แค่นี้ถือ หกล้านเจ็ด
ทั้งหมดหกล้าน
อ่ามันมีมันมีให้ให้ ให้สื่อข่าวแล้ว หกล้านเจ็ด หกล้านเจ็ดกับสามล้านอันนี้ค่อนข้างจะไหลชัด ไหลชัดเจน
ส่วนคดีนอกราชทำไมไปฟ้องได้ตอนนี้ได้
เขาตั้งคณะทำงานเรียบร้อยแล้วก็รอประชุมเขาจะประชุมวันที่แปด
ตอนแรกมีการตี
ไม่ไม่อาจารย์ไม่ตีฮะคืออย่างนี้พอเป็นคดีเครื่องละเครื่องคืออย่างนี้ พอเป็นคดีปั๊บเขาไปร้องปั๊บไปที่ปปชปปชให้ตำรวจทำแต่เนื่องจาก เป็นคดีนอกราชอาณาจักรก็เลยส่งไปให้ อัยการสูงสุดตามปวิอาญามาตรา ยี่สิบ อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นคดีนอกราชอาณาจักรก็เลยส่งให้กับอธิบดีอัยการสืบสวนสอบสวนอยู่ที่ตลิ่งชันตั้งคณะทำงานขึ้นมาสิบสองคนเป็นคดีนอกราชอาณาจักร ทราบว่าวันที่แปดเนี่ยจะมีการประชุมคดีกันระหว่างพนักงานสอบสวนปป ทีมบิ๊กเต่าเนี่ยกับ กับทีมของเนี่ยทีมของอัยการจำนวนสิบสองท่าน ผมก็เลยจะไปยื่นหนังสือเพราะว่าทราบว่ามีการเข้ามาแทรกแซงกระบวนการ ก็เลยต้องไปยื่น
ที่ที่ทนายคุยกับพี่เต่าเนี่ยคิดว่ารูปคดีจะเป็นยังไง
ผมผมค่อนข้างมั่นใจนะเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าชัดเจนนะว่า เงินเนี่ย เขายอมรับเองว่าเป็นเงินวัด แล้วไปต่างประเทศจริงแล้วพอไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมันก็เข้าไปบัญชีมูลนิธิพุทธวจนะทีแรกว่าอยู่บัญชีวัดแต่พอสืบไปสืบมากลายเป็นว่าไปซื้อกองทุน ซึ่งตอนนี้เงินมันไม่อยู่ในบัญชีแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร เงินแสดงว่าคุณเอาเงินของวัดเนี่ยเงินของวัดก็คือเงินของวัดมันจะไป เปิดเป็นมูลนิธิสมาคมไม่ได้เพราะเป็นนิติบุคคลต่างหากโดยเฉพาะในราชนอกราชอาณาจักรยิ่งแล้วใหญ่เลยมันบังคับไม่ได้
ถ้าเป็นเงินของวัดจริงอย่างนี้ คดีที่นี่ก็ต้องโดนด้วย
ทั้งหมดเลยครับ มันมันไม่ใช่แค่นี้นะครับมันมีอีกหลายช็อตที่เรากำลังคือเรามีหลักฐานแล้วตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่ รวบรวมอยู่แล้วก็จะมากล่าวโทษกันแบบ
ที่แบบว่าหน้าตา
ครับสวัสดีครับ
กระเป๋า
นี่ขึ้นไป
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอ บอกบอกตำรวจจ้างโทรบอก
ข้อหามีครับไอ้ข้อหาที่ ตาม
แล้วเอามือถือมา
ขอสั้นๆนะยาวมากเลยพรบสงฆ์ตาม
เลยที่หนึ่งปีศูนย์ห้าแก้ไขเพิ่มเติมปีสามห้า
ปีศูนย์ห้า
แก้ไขเพิ่มเติมปีสามห้า
ศูนย์ห้าเพิ่มเติม
ปีสามห้า ใช้อำนาจพรบสงฆ์ในการประกาศออกกระทรวง
อ๋อไปยันสิบห้าเลย
พรบสงฆ์ศูนย์ห้า
และแก้ไขปีสามห้ามาตราสี่สิบ
ห้า
มาตราสี่สิบ
มาตรา
ใช้อำนาจรัฐมนตรีในการออกกระทรวง
เลยศูนย์ห้า
ตร ในข้อสองปีสองพันสิบเอ็ด เป็นข้อห้าม
เดี๋ยว
สอน
เร็ว
สิบห้า